Bubble Shop บริการรับเติม game pass เติมเร็วมาก มีขาย Robux gift card ด้วยนะ Robux แท้ก็มีหรือจ้างฟาร์มก็ได้เช่นกัน ใครที่สนใจก็อย่าลืม ลิงก์ใต้คลิปเลยครับผม ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
อยากให้เธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารักผิดไหมที่ใจมันคิด
เฮ้ยมันมาสมัครงานเหรอสองคนเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่แล้วครับ
เฮ้ยแล้วทำไมเป็น skin เหมือนกันเลยอ่ะทำไมเป็นชุดยูนิฟอร์มเหมือนกันเลยอ่ะไปซื้อชุดมาแล้วเหรอ
เป็นหนูไง
โอ้เฮ้ยดูดิมันมีหูนะหนูมีหูด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
มีดิเอ้าหมู่บ้าน
อ้าว
มีสิ
ไหนไม่มีหู
เออว่ะแล้วมีหำไหมเฮ้ยไม่ใช่
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วตอนนี้จะมาเปิดแผนกอะไรกันเนี่ยสมัครเป็นแผนกเลยนั่นหรือฉันลืมเช็คอ่ะ
เชฟเอ้ยไม่ใช่เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ
เฮ้ย เด็กเสิร์ฟเหรอแต่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ทำไมเป็นทรงเชฟอย่างวะกูน่าจะเป็นเด็กเสิร์ฟมากกว่าเนี่ย
ใช่หรองั้นผมเป็นเชฟก็ได้
เออ
ใช่เหรอ
อ๋อเป็นเชฟดีกว่าเนาะและเอ้ยเอาอย่างนี้ละแบ่งหน้าที่กันดีกว่าไปตกลงกันเองว่าใครจะเป็นเชฟใครจะเป็นเด็กเสิร์ฟโอเคไหมแต่เดี๋ยวฉันเนี่ยหัวหน้างานฉันเป็นหัวหน้างานพวกแกฉันจะพาแกไปดูร้านค้าของเราแล้วโอเคไหม
โอเค โอเซ
แกห้ามทำให้ร้านค้าเราเสียหน้านะเพราะว่ามันจะเสียมูลค่าหลายล้านอ่ะเข้าใจไหม
โอเค
โหหลายล้านเป็น
โอ้โห
เออ
ล้านเลยเหรอพี่
เป็นล้านเลยดิพี่แกขึ้นมานี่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 มาฉันจะพาไปสำรวจตึกของฉันบ้านเรือนของฉันมาแกระวังสะดุดล้มนะหัวทิ่มหัวขมำอ่ะเออไม่นี่นี่นี่เดินเข้ามาใช่ไหมตรงด้านซ้ายนี่จะเป็นเกมให้เล่นแบบเล่นรอสินค้ารอเขาเรียกว่าอะไรรออาหาร
เฮ้ย
อ๋อรอ
อ่ะ
อาหาร
อาหาร
ใช่ถ้าพวกเธอทำช้าฉันก็จะได้ตังค์จากพวกนี้ใช่มาต่อไปก็ตรงนี้จะเป็นจุดรับแขกใหญ่อันเป็น
อืม
โอ้โหโต๊ะใหญ่
จุดที่นั่ง
อุ้ย
VIP ของพระราชาดึงดื๋ย
ดึงดื๋ย
อุ้ย
พระราชาดึงดื๋ยแล้วตรงนี้จะเป็นของราชินีดังเดาใช่ไหม
แล้วชีดีดักเดา
เออแกต้องเสิร์ฟให้พวกเขาดีๆนะเข้าใจไหม
อุ้ยไม่รู้จัก โอเซครับ
แกห้ามอู้งานกันด้วยแล้วตรงเนี้ยฉันยังไม่ได้รับสมัครคนเล่นเปียโนเลยใครเล่นเป็นไหมเปียโนอ่ะ
โอเคครับ
ไอคิมลองเล่นดิ
แล้วจะไปเปียโนเสียงเป็นอย่างเงี้ย
เปียโนมันเสียงแปลกๆอะ
เออจริงนี่ไงเอาพอแค่นี้พอไปหอมปากหอมคอฉันจะพาแกไปห้องรับประทานอาหารชั้นยิ่งใหญ่โอเคไหมเดี๋ยวนำมาข้างบนนี่มาข้างบนกันเป็นห้องรับประทานอาหารชั้นยิ่งใหญ่อันนี้จะเป็นที่นั่งของเขาเรียกว่าอะไรรุ่นใหญ่แขก
โอ้ ได้ครับได้ครับ
VIP โอเคไหมแขก VIP จะนั่งตรงนี้ใช่แล้วจะมีคนเล่นเปียโนตรงนี้เว้ยแขก
รุ่นใหญ่รุ่นโต
VIP อ่ะใช่แล้วฝั่งนู้นจะเป็นที่นั่งคนธรรมดานี่ตรงนี้เป็นที่นั่งคนธรรมดานะแก
ไหนเล่นซิ
อ๋อ
ต้องมาเสิร์ฟกันตรงนี้นี่เป็นโต๊ะหมู่บูชาอย่างนี้เลย
<laughs> โต๊ะเลยฮะ
ใช่ โต๊ะหมู่บูชาก็จะเป็นประมาณนี้เลยเอางี้เนี่ยเออฉันว่า
<laughs>
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวฉันพาไปดูห้องครัวไหมแกตามฉันมาห้องครัวจะต้องลงแบบเยอะหน่อยอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงไหนวะตรงนี้เหรอ
อืมใหญ่มากใหญ่มาก
เนี่ยห้องครัวเป็นห้องครัวแบบสูตรลับนะแกห้ามไปบอกใครนะเพราะลูกค้าแล้วก็ไม่รู้ว่าเราไปทำอาหารกันที่ไหนเว้ยเพราะเราเป็นหนูซิกแซกกันไงเราต้องมา
โอ้ย
เป็น
ทำ
แค่ถามก็
ซิกแซก
ในรู
ลึกลักแล้ว
เออเราต้องมาทำในรูนี้กันไงเป็นไงอันนี้แกห้ามเต้นกันนะลำโพงอาจจะเยอะหน่อยฉันเป็นแบบมิตรรักนักแท็บอ่ะ
เดี๋ยว
เบบี้นะรู้ว่าต้องการแบบไหนอาทีโดนมันก็แบบนี้อาแต่กูจะเป็นแบบไหมอาจารย์ที่จะเป็นได้ไหมนั่นจะแนบแนบพอ
อ๋อ
เฮียเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวฉันจะปล่อยแกสองคนทำอาหารกันโอเคไหม
โอเคได้เลย
เดี๋ยวฉันมาจะแอบดูเรื่อยๆแต่ฉันไม่บอกหรอกว่าฉันแอบดูอะไรเท่าไหนต่อไหนที่ไหมเดี๋ยวฉันจะเอาเมนูมาให้โอเคไหม
โอเซ
ครับ
โอเคเดี๋ยวฉันไปรับแขกก่อนละกันนะจ๊ะอ๋อเจ้าเอ๋ยน้องชายบิสเนี่ยน้องชายบิสเกียวพูดพร้อมกันนี้น้องชายบิสเกียว
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
โอเคฉันไปรับออเดอร์แป๊บนึงนะจ๊ะนะจ๊ะ เฮ้ยน้องเฮ้ยเฮ้ยเตรียมตัวเตรียมตัวออเดอร์มาแล้วเตรียมตัวออเดอร์มาแล้วได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหมออเดอร์มาแล้ว ดีบาดีดีกามีโฮ มาเลยมาจ้าจ้าฉันจะลงไปนะจ๊ะ นี่ฉันเอาออเดอร์มาให้แล้วอยู่ในกล่องนี้นะชึบอ่านเอาเองแล้วกันมีอะไรบ้างลองทบทวนให้ฟังดิ
ไม่มีอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
มักกะโรนีไก่
มักกะโรนีไก่มะเขือเทศเมนูโง่จังวะทำกันเป็นไหมเนี่ย
เป็นสิ
เฮ้ย ระดับนี้แล้วใช่ไหมถ้าเกิดทำให้ลูกค้าฉันเสียเนี่ยพวกแกโดนหักเงินเดือนแน่และอีกอย่างกฎของร้านเราห้ามแอบเล่น TikTok ในเวลาทำงานเข้าใจไหม
ได้เลยครับ
ได้ครับเราทราบครับเราทราบ
โอเคเพราะฉะนั้นรีบไปทำกันซะเดี๋ยวฉันอีก10 นาทีฉันจะมาดูโอเคไหม
ครับโอเคโอเค
โอเค let's go เอ้ยไปก่อนแล้วกันนะแกอย่าห้ามเล่น TikTok กันนะโอเคไหม
ไอคิมนี่ทำอาหารเร็วเมื่อกี้อะไรนะอาหารสูตรอะไรนะ
อาหารสูตรมักกะโรนีแล้วก็มะเขือเทศ
โอเคมักกะโรนีใส่มะเขือเทศอาหารยากชิบหายไม่เคยทำเลยเนี่ย
เออจริง
สั่งอะไรมาวะเนี่ยเอางี้ดีกว่าเราไป relax กันดีกว่าไหม relax กันดีกว่าไหมเอ้ยพี่ไปเจอคลิปหนึ่งใน TikTok มาเว้ย
เอ้ยคลิปอะไรอ่ะ
มันจะเป็นการเต้นรำนาฏศิลป์อ่ะเอ็งเคยเห็นปะ
เอ้ยเคยเห็นดิแบบนาฏศิลป์ธรรมดา
เออเราถ่ายบ้างปะเราถ่ายบ้างปะ
เออก็ดีนะพี่แบบ
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ตั้งก่อนเอาโทรศัพท์ตั้งก่อนตั้งงี้ตั้งงี้
เวลา โอเค
นี่ตั้งแล้วตั้งแล้วอะไรนะ3 3 2 1ซึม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  ซึมซึมซึม
มีเสียงอะไรอ่ะ
ซึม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 
เฮ้ยทำอะไรกันน่ะน้อง
ไม่ได้ทำอะไรครับไม่ได้ทำอะไรครับ
เอาแล้วอาหารเสร็จหรือยังเนี่ยกันทำอะไรกันกฎก็มีอยู่ว่าแกห้ามเต้น TikTok ในเวลาทำงานกฎข้อที่2ก็คือห้ามทำงานในเวลากินข้าวถ้าแกจะเป็นอย่างนี้แกจะทำอะไรบ้านได้ไหมถ้าเกิดแกเป็นอย่างนี้แกจะทำอะไรหากินได้ไงฮะแกไม่รับกฎกรอบถ้าแกไม่รับกฎกรอบจะทำมันทำมันไอ้สัตว์จะไม่ แกไม่รับกฎเดี๋ยวจะทำเนี่ยจะไม่ทำไม่ได้เอามันทำมันหอมมันทำมันที่เอาเดี๋ยวเสียไปเสียไปครับต้องมันครับมันครับไอ้ครับมันครับมันครับอาบาจะเป็นอะไรอามีกาฟลุสีโกนิชินาโบกโบกโบไอ้สัตว์เฮ้ยแกใครเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยแกเอาแกะมาทำอาหารกันด้วยเหรอเนี่ย
เอาเนื้อแกะไง
เฮ้ยเนื้อไก่ฮะเนื้อแกะฮะแปะแปะเฮ้ยแกะร้องไงคิมเฮ้ยแกะร้องไงไอ้พนักงาน
แบะ
มาร้อง แม่มันร้อง แบบร้องอูบ้าน
แฟนเรา
ไม่เสร็จแล้วไอ้พอ
เข้าเรื่องเลยแล้วกัน
อาหารเสร็จแล้วครับ
ไหนอาหารอยู่ไหนฉันจะเอาไปเสิร์ฟแล้ว
นี่ครับ
เฮ้ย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 เป้าเป้าเป้า
ไอ้เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
ที่ไหนโอเคเดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟพร้อมกันดีกว่าแกตามฉันมาเลยกันมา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 ลูกค้าจะด่าหัวฉันตายห่าแล้วเนี่ยเพิ่ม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 ไม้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 ไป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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยมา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  ถ้าฉันกลับไปแล้วฉันไม่เจอลูกค้าพวกแกตายแน่เฮ้ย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 ลูกค้าหายไปไหนหมดพวกแกลูกค้าหายไปไหนหมดฉันถามว่าลูกค้าหายไปไหน
ไม่รู้
ฉันถามว่าลูกค้าหายไปไหน
ครับผม
แล้วแกเล่น TikTok กันแกทำงานช้าเข้าใจไหมแกพวกแกทำงานช้ากันไงใครชวน
คนนี้ครับ
ฉันว่าฉันต้องไล่พวกแกออกจากที่ฉันจะเพิ่มโบนัสให้แกเดือนละ2 ล้าน แกต้องโดนหักเงินเดือนเดือนละ450,000 บาทล้านบาทเย็น
เฮ้ย ลาออกดีกว่าไปคิมไปดีกว่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปง้อกูก่อนง้อกูก่อน
อ๋อโอเค
โอเคโอเคโอเค
อย่าไล่ผมบอกเลยครับอย่าไล่ผม
แกโดนไล่ออกกันแน่ฉันบอกแค่นั้นแหละแล้วแกจะไม่มีที่ซุกหัวนอนเพราะบริษัทของฉันน่ะเป็นยิ่งใหญ่ได้ไฟล์ท่านถ้าเกิดฉันปล่อยไฟล์นี้ไปอ่ะแกอ่ะจะเต้นออกเลยได้เลยนะฮะฉันน่ะพูดเป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะฉันน่ะเป็นลิงเข้าใจไหม
เข้าใจ
ถ้าแกกินซูชิไม่เลือกฉันน่ะฉันน่ะจะไปกินตูดแกโอเคไหมที่ไหนแกแอบกินปลาแซลมอนกันนะจ๊ะ
เดี๋ยวจ้า
ไปได้ไปหัวไปซะ
ครับครับไปแล้วไปไปไป
ไปไปไป
เฮ้ยแย่แล้วบริษัทฉันกำลังโดนเจ๊งแล้วนี่เนี่ยทำไมฉันจะโดนฆาตกรรับซ้ายแถวนี้ด้วยทำไมราชินีต้องโดนฆ่าด้วยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเอางี้ดีกว่าฉันต้องวิ่งหนีมันก่อนหุ้ยเดี๋ยวนี้มันจะวิ่งมาแล้วไหนวะมันจะลังวิ่งออกจากบ้านมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่งหนีก่อนแล้วกันเพิบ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 เฮ้ยแต่ฉันก็ไม่รู้ว่าดีว่ามันเป็นใครอ่ะฉันต้องตามสืบมันเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงใครอยู่แถวนี้ฮัลโหลเฮ้ย แล้วพวกแกอยู่ในแถวนี้เนี่ย นี่มันโกคิมกับนัสซีใช่ไหมไอ้ลูกจ้างห่วยแตกใช่ไหม จะเป็นแก๊งห่วยแตกใช่ไหม แกหยุดร้องเดี๋ยวนี้ฉันมีภารกิจให้แกทำเงินเดือน58ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา แกสนใจไหม98ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
98ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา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 เอางี้ดีกว่าฉันจะให้พวกแกไปหาฆาตกรโอเคไหมเพราะร้านฉันโดนปล้นราชินีก็ถูกจับไปและฆาตกรก็ฆ่าราชาไปแล้วด้วยแกสนใจจะไปรับภารกิจไหม
ได้ครับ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 
แต่ว่าภารกิจนี้มันเสี่ยงมากแกต้องมาเซ็นรายชื่อตรงนี้เลย
เซ็นชื่อ
<laughs> มาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะไปหาตามเมืองประชาชนนะโอเคไหมถ้าแกเจอก็ได้บอกแสฉันด้วยโอเคไหม
ครับได้ครับ
Let's go
ครับ
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาสำรวจแยกกันสำรวจใช่ไหมแกเข้ากันทางไหนไม่รู้อะแต่เรามาแยกกันสำรวจดีกว่าว่าใครเป็นฆาตกรโอเคไหมอย่าลืมแจ้งเบาะแสด้วยอันนี้เหมือนจะเป็นคฤหาสน์อะไรสักอย่างอะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่ว่ามันน่าจะมีหลบอยู่นี่คนนึงอะ เฮ้ย พวกแกอยู่ไหนกันอ่ะเราไปพร้อมกันไหมอยู่ไหนกันเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
แกได้ยินเสียงอะไรไหม
มันเหมือนมันปล่อยน้ำแล้วไปขว้างสักอย่างอ่ะด้านล่าง
ใช่หรอเฮ้ยฉันเจอศพฆาตกรเอ้ยฉันเจอศพฆาตกรรมหมูบ้าเมอมันยิ้มแฉ่งให้ฉันด้วยแหละตายตามไม่หลับด้วย
ใช่หรอ
เชี่ยแล้วฉันจะทำยังไงอะตอนเนี้ยฉันต้องไปหาพวกแกก่อนเฮ้ยเดี๋ยวนะฉันเอ้ยฉันเจออ่างกุชชี่ด้วยแหละเฮ้ย ใคร
ไม่รู้เฮ้ย
ใครอะเฮ้ย
ตัวสี
ตัวสีชมพูเหรอ
ไอ้สีชมพู
ไอ้ตัวได้ยิ้มปะ
ใช่
ฉันว่าแล้วมันต้องเป็นฆาตกรจะเห็นมันถืออะไรอยู่ไม่รู้แต่มันอยู่ตรงไหนตอนนี้
ช่วยด้วย
ไม่ใช่กูตกใจหมดเลยมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่างอันนี้คือใคร แกคือใครนายหนูแฮมสเตอร์
ว้ายช่วยด้วย
นายคือนักซีใช่ไหม
ใช่แล้ว
เราไปตามหาทองดีกว่าเห็นว่าเราสามารถเอาทองไปแบบว่าไปซื้อธนูได้อะเราจะฆ่ามันได้เว้ยแกมีทองกี่อันแล้ว
มี3
เฮ้ยแกเดินตามฉันมาแกเดินตามฉันมามานี่มานี่มานี่เดินตามฉันมา
ว้าย
It's okay
ธนูดอก จะล่างใต้ตีน
It's okay
Feeling
Feeling good มาตามมา เฮ้ยอ้าวดูแบบว่าฆาตกรจะโดนจับได้แล้วเธอเฮ้ยเธอไหนอะเธอไหนอะเธอไหนอะเฮ้ยเธอไหน
เหนือเธอไหนอะ
ไม่ใช่นะ
ได้ข่าวว่าผู้สมรู้ร่วมคิดมันเยอะนี่
ใช่หรอ
พี่
ใช่
แล้วตอนนี้เราย้ายถิ่นมาตรงไหนแล้วเนี่ยเราเดินทางมาประมาณ3วันน่ะก่อนเราจะมาถึงจุดนี้ได้อะทำไมรู้ไหมมันยากลำบากแค่ไหนฉันต้องลืมลงคลิปทุกวันน่ะและฉันก็ไม่มีเงินเดือนออกอ่ะฉันจะเก็บตังค์วันละ250ไปขายพวงมาลัยอ่ะเข้าใจไหมฉันน่ะจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อ KFC กินแกก็ดูเอาแล้วกันนะว่าฉันน่ะเป็นแฮมสเตอร์ที่อดอยากขนาดไหนแต่ฉันน่ะสามารถเต้นไก่ไก่ได้ด้วยนะไม่เชื่อแกลองเต้นดู
ไก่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 ซึมซึมซึมมีซึม
เอาเป็นว่าเราสืบกันเลยดีกว่าว่าใครเป็นโจรโอเคไหม
โอเซ
เฮ้ยฉันเจอเฮ้ย
ว่าต้องเป็นแบงค์เลสเตอร์แน่ๆ
แบงค์เลสเตอร์คือใครอ่ะ
แบงค์เลสเตอร์นะครับเพื่อนจะมาวันนี้มาขายพวงมาลัย
ปัสมาแม้มันจะผ่านนะคอมันสิโซไม่ได้กระพือสขามาจอฉันจะแปลงร่างเป็นมอริชี่โอเคไหม แกรู้จักมอริชี่ไหมแกเล่น TikTok อ่ะ
รู้จัก
ฉันน่ะจะเต้นตามมอริชี่
ไอตัวดำไอตัวดำ
ดำไหน
Enderman
ตัวนี้เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วมันถือแท่งทองรองฤทธิ์เห็นไหมมันฆ่าฆาตกรแล้วฉันกำลังถ่ายคลิปให้ทางตำรวจดูทางตำรวจต้องได้ยินสิ่งนี้ ตำรวจต้องได้ยินเห็นสิ่งนี้ตำรวจต้องได้เห็นสิ่งนี้เว้ย อัดคลิปส่งตำรวจอัดคลิปอุ้ยอัดคลิปส่งตำรวจตำรวจต้องได้เห็นสิ่งนี้คันนี้นะครับมีฆาตกรกำลังวิ่งโม่ร่วมมาไปนะครับเป็น Enderman นะครับลักษณะคล้ายหมูนะครับมันเดินมาหาฉันแล้วแกช่วยด้วยครับหนีก่อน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 
เฮ้ยมาตาม
เฮ้ยมันอยู่ไหนมันจะลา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  รอดรอดรอดฉันรอดฉันรอดฉันห้อยแพะเฮ้เฮ้ระเบิดเฮ้ยฮับบัตเฮ้เฮ้ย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 อะไรฉันฆ่าอีก2เม็ดข้าสร้างอีก2เม็ดฉันจะได้ธนูแล้วโอเคไหม
มันไม่ได้ตามอยู่มันยังตามอยู่
มันตามอยู่หรอเฮ้ยมันตามมันอาฆาตว่ะฆาตกรตัวนี้เหมือนจะมีจ้างทนายมาด้วยดูทรงแล้วอ่ะฆาตกรจ้างทนายอ่ะมันลงมาปะเฮ้ยมันลงมามันจ้างทนายจริงด้วยมันรู้ว่าฉันเป็นเข้าเจ้าของร้านไงมันเลยตามฉันมาฉันทำควรทำยังไงดีไปไหนแล้ว
ต้องจัดการกับมันต้องจัดการกับมัน
ใช่เหรอมันลงไปไหน
มันลงไปหาด้านล่าง
มันอยู่ไหนเฮ้ย
อยู่ด้านล่าง
ว้าวปัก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 ฉันกลายร่างเป็นไก่แล้วว้าวฮึบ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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วฮึบมันอยู่ข้างล่างวะ
มันอยู่ล่างสุดเออ
ฮะฉันน่ะไปสอบนายสืบตำรวจมาแล้วแกโดนฉันแน่ฮึบ
อยู่นั่นไหนพี่
ด้านไหน
เอ้าหายไปเลยวะ
เฮียฆาตกรมันเป็น Slender Man ปะเนี่ยนี่มันสามารถ warp ได้มันเป็น Enderman ตัวจริงเหรอ
มันอยู่ชั้นที่มันอยู่ชั้นไอ้ดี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 
เฮ้ยเห็นแล้ว
ยิงมัน
ฮึบเฮ้ย ธนู drop ไหม drop
ไม่ drop หรือเปล่า
drop อยู่ตรงไหนอะข้างล่างเหรอ
ใช่
เชี่ยแล้วถ้าฉันสวนฆาตกรอะฉันจะตายไหมมันเฝ้าเหรอ
เอ้ยไม่เฝ้าแล้วออกแล้วออกแล้ว
เชี่ยมันอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ใช่มันอยู่คนละฝั่งกับธนูเลย
จัดไปฉันจะไปเก็บธนูแล้วกันนะตอนนี้ภารกิจใหญ่หลวงว้ายไม่ใช่มันหันหลังอยู่เดี๋ยวธนูอยู่ไหนอะตรงห้องนี้เหรอเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยมันตามมาปะ
ตาม
ปั๊บ สัตว์ อุ้ยเรามาอยู่กันในเมืองไหนเนี่ยมันเหมือนจะเป็นปราสาทของราชาที่มันโดนฆ่าเรามาสืบกันในราชาปราสาทนี้ปะ
ใช่ราชา
แล้วก่อนจะเราจะรักษาตัวกันได้แขนเราหักขาเราหักมาเป็นปีเป็นปีอ่ะไอ้เหี้ยไม่ดีขึ้นเลยอ่ะฮะ
ปีเป็นปี
แต่เราเดินทางมา3 วันมันฟักปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา เฮ้ยแกอยู่ไหนกันหมดอ่ะแกอยู่ไหนกันหมดอ่ะฉันจะรอแกที่สมีลา4 ปีแล้วพระอภัยยังไม่มา
รออยู่ที่ท่าน้ำที่ท่าน้ำเอ้า
ใช่หรอฉันรอเธออยู่นะฉันน่ะยังไม่ตายหรอกเพราะฉันน่ะเป็นหนูร้อยชีวิตฮ่าฮ่าฉันเป็นหนูร้อยศพร้อยชีวิตนะจ๊ะถ้าฉันตายอ่ะ
เสียว
ใครเป็นอ่ะเฮ้ยอะไรกันอ่ะ
เสียวตก
เฮ้ยปั๊บปั๊บเฮ้ยแน่แน่ทำอะไรกูไม่ได้หรอกจ้าอ๋อจ้าไอ้ที่นี่เป็นปะเนี่ยใครเป็นอ่ะมีวิแววใครเป็นบ้างไหมฆาตกรอ่ะ
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
ใช่หรอหรือเหมือนว่าฆาตกรไม่ใช่ดิผู้สมรู้ร่วมคิดลายนี้มันจะแบบกินเงียบปะมันกินเงียบอ่ะถ้ามันฆ่ามันจะฆ่าเลยเว้ยดูเหมือนว่าเราต้องไปสืบความ ตอนเนี้ยอยู่ไหนกันหมดอ่ะ
ไม่รู้เหมือน
เฮ้ยรัตทุยแกทำอะไรชนะรัตทุย
ใจ
ขึ้นยังไงวะ
โอ้ย
เฮ้ย มีคนตาย
ไม่ใช่เรา
ไม่ใช่เราแล้วล่ะตอนเนี้ยข้างล่างเหรอข้างล่างมีคนตายเห็นไหม
ข้างล่างข้างล่าง
เชี่ยแล้วพลทหารที่คนไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
เจอ
ไอ้นั่นหรือเปล่า
ปึ๊บโอ้โห
ไม่โดนไม่โดน
ไอ้ขาวนั่นหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่รู้อ่ะฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ
เฮ้ยเราไม่เห็นไอ้นั่นเราไม่เห็นไอ้ตัวแดง
ตัวแดงเออว่ะไอ้หน้าแดงอ่ะเอามาอยู่ข้างบนเนี่ย
เออ
เนี่ยอ้าวเฮ้ยแล้วเราไม่เห็นใครอ่ะตอนเนี้ยเราไม่เห็นใครไอ้นี่เปล่าวะเฮ้ยชื่อนี่ปะเนี่ยไอ้บอยแบนด์เนี่ยบอยไม่ใช่บอยแมงโก้มึงอย่ายิงกูนะสัตว์เฮียมียิงกูทำไมเฮียแล้วใครเป็นอ่ะเฮ้ย
เออจริง
มีฆาตกรรมเกิดขึ้นตรงนู้นแกไปสืบความดินายรัตทุยอ้าว เฮ้ยเกือบเหลือใครอ่ะตรงนี้มันเหลือใครอ่ะก็ครบแล้วปะ
ไอ้เขียวเพิ่งมา
เขียวใช่เหรอ
เฮ้ย
ในผมต้องเก็บธนูยิงไอ้ตัวสีแดงฉันว่าไอ้ตัวสีแดงเป็นแกเชื่อฉันไหม
ไอ้ตัวแดงฉันว่าไอ้ตัวแดง
ไอ้สัตว์
เอ้า
เชื่อดิ
เก็บเนียน
กบฏ
แกอยากเห็นคำสาปไล่ประจันไหมเสียงกรีดร้องอันไพเราะของฉันน่ะเธอขอนะ ไอ้ที่เราเดินทางมาถึงจุดไหนแล้วเนี่ย
ไม่ ฮอลลีวูดฮอลลีวูด
ได้ข่าวว่าตาที่แล้วแกเป็นไม่ใช่เหรอเมื่อ3
เออ
วันที่แล้วอ่ะนายโกคิม
ใช่
ไม่คือมีคนเอาของมาโยนความผิดให้ผม
มีคนคอสเพย์เหรอ
ใช่
เชี่ยมันทำอย่างนี้ได้ไงวะแล้ววงการคอสเพย์เราอ่ะเราจะใส่สบงทรงพลังไหม
ไม่ส่งแล้ว
<laughs>
เหี้ยไหนนายโกคิม
แต่เป็นเด็กวัดแทน
ไหนโย่ไอ้นี่คือเสียงเด็กวัด
แข็งแรงเหมือนเอาเหล็กมา
ก็จะเลยยัด
นายโกคิมเด็กชายโกคิมเลี้ยงแถวเลี้ยงหนึ่งนับ
หนึ่ง
เฮ้ย
เยี่ยม
ยืนก่อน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 อยู่นี่ยืนอย่างนี้ยืนอย่างนี้มายืนเข้าแถวเลี้ยงหนึ่งมาเข้าแถวเลี้ยงหนึ่งมาเข้าแถวเลี้ยงหนึ่งแปลกตรงไหนไม่แปลกแล้วไม่เอาเร็วๆมายืนแถวเลี้ยงหนึ่งตรงนี้ยืนไกลๆก็ได้ยืนไกลๆก็ได้เข้าแถวเลี้ยงหนึ่งตรงนี้มา
แปลกแปลก แปลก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  แปลกแปลก แปลก ฆาตกรไม่ฆ่าเลยฆาตกรไม่ฆ่าเลย
ใช่ดิทำไมมันถึงไม่ฆ่า
แปลกแปลก
ฉันไม่รู้เหมือนกันน่ะ
เฮียคุย
ฉันไม่มีหรอกค่าธนูอ่ะฉันมีแต่ธนังอ่ะ
อ๋อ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 โอเคมีแต่หูโอเคก็ได้ว่ามี
แปลกแปลก
ไหนนะสิ
ไม่
อ้าอย่า
ฉันมีแต่พูน่ะฉันมีแต่พูกันน่ะไหนแกมายืนตรงนี้สิแกมายืนตรงนี้สิ
มีแต่
เอ้ยไม่มันถือ
<laughs> ฉันไม่ได้เป็นฉันเป็นถือคนถือระเบิด ฉันเป็นนายทองดี
ไอ้ ไอ้ยิ้ม
ไอ้ห้องนี้
เฮ้ย
เหี้ย
เฮ้ยใครตายทั้งสองตัวมีพบศพนายบุญธรรมว่ะฮะ
<laughs> ในบุญธรรม
นายบุญธรรมเป็นลูกของบุญชู
เป็นพ่อของบุญหลง
แล้วก็เป็นหลานของชูเกียรติ
เวลา ไอ้เหี้ยนี่นี่ไง
โอ้โห
นี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไงตัวเองผมว่าการที่เราทำอย่างเงี้ยเหมือนการถู ถูมาลู่มาลู่ถูมาลู่มาลู่มาลู่อะ
ชูบอโลเราจะลืมตา
เราจะลืมตาฉันมาเจอเธอ
อย่า
ฉันไม่ได้เป็นฉันก็บอกเลยฉันไม่ได้เป็นทำไมฆาตกรไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
ฆาตกรอยู่ไหน
คิดว่าฆาตกรมันเอ่อไปไหมอันนี้คงไม่เป็นหรอก
ไม่รู้ไม่รู้
แล้วใครยังไม่แบบยังไม่เอ่ยพระนามมา
เอ้าแล้วใครตายอยู่ตรงนี้อ่ะ
ไม่รู้มันโดนโง่ตายไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ
เออฉันต้องการทองจำนวน6 เม็ด
ไม่รู้ฉันจะไม่เข้าใกล้ใครเด็ดขาดเฮ้ย
มันไม่ฆ่ากันเลยวะแม่งเฮ้ยหรือว่าเมืองนี้จะไม่มีฆาตกรกันแน่เราจะมาสืบเมืองม่วงก็ได้เลยเว้ยเมืองม่วงกับมันม่วงแตกต่างกันยังไงใครอธิบายคำถามนี้ได้มั่ง
มันม่วงอร่อย
ถ้าเมืองม่วง
ไม่เคยกินไม่เคย
ถ้าเกิด mango อะถ้าอย่างสี
แมงโก้ก็
มะม่วง
เหลืองอะ
มะม่วง yellow
yellow
แล้วอย่าง yellow อะ
yellow ก็สีเหลือง
yellow วาย
อย่างเย็นแล้วอะ
เย็นแล้วก็เขานอนเด้อ
เย็นแล้วเอาไปอุ่น
ถ้าคุณทำอย่างเงี้ยคุณจะเป็นบุกรอมาใน
เฮ้ยฆาตกรไม่ฆ่าเลยอ่ะ
เอาไปเลย
ไอ้เชี่ยใครมีธนูไหมตอนเนี้ยมีใครมีธนูไหมขาดอีก4
ไม่มีเลย
เม็ดอ่ะขาดอีก4 เม็ดเราจะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะจ๊ะเธอเองเข้าใจ
ฮะ
จะตัวเอง
ไหม 4 เม็ดเหมือน4เธอปะนาซี
ไม่รู้ครับไม่รู้
เฮ้ยไม่ดูได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
แล้วรังสิตไกลนายไปรังสิตทำไมตอนนั้นอ่ะ
ราศีแดนราศีแดงนายไม่ใช่หรอ
นายไปรังสิตทำไมตอนนั้นอ่ะ
นายไม่ใช่หรอที่ไปอ่ะ
ไม่ใช่ฉันไม่ได้ไปรังสิต
ไม่ฉันก็ไม่ได้ไปรังสิตฉันไปสวนสัตว์ฉันไปดูลิง
ฉันไปรังแค จริง
ดูลิงที่ไหน
แกเชื่อมั่นในตัวฉันไหมเชื่อฉันในตัวกูไหมสัตว์
ลพบุรี
เชื่อครับ
ไม่
เฮ้ย
วางดิ
น่ะ
เฮ้ย
ไอ้ตีฟไอ้ตีฟไอ้ตีฟ
เสร็จโจรไอ้เหี้ย
เอ้ามันฆ่ากันเองเหรอ
ไอ้ตีฟไอ้ตีฟ
เออมาฆ่ากันเองมาฆ่ากันเอง
ไม่ไอ้ตีฟมันฟันกู
ไอ้ตีบเหรอไอ้ตีบเหรออ้าว
เอ้า มันโง่จังวะเนี่ยเราไปหาเมืองต่อไปกันเลยดีกว่า
ได้เลย
เป็นเมืองสุดท้ายแล้วที่เราจะหาฆาตกรอาจจะมีแค่นั้นก็ได้เรานั่งรถไฟ BTS MRT มีซิเมลิงสมอมา เพื่อเรามาลงสถานีละ สถานีใส่น้ำผึ้งผมมาสมาเลเทเมา
อะไรดี เออโย
เธอกันดีแค่ไหนก็เทเอา
อย่า
เนี่ยเราไปซื้อปุ๊บขึ้นมาข้างบนดิปึ๊บขึ้นมาข้างบนไม่มีอะไรเลย
อืม
อาโลอาโลขอซื้อถั่วหน่อย
อ่ะตอนเนี้ย ซื้อถั่วอะไรอ่ะ
ถั่วไงไม่เคยกินไง
เคยกินแต่แบบ
น้องไข่ตัวต้ม
ไม่เชื่อ
น้องถั่วต้มอ่ะน้องเอ็นน้องไข่ต้มอ่ะ
ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ
ผมไม่เชื่อ
ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ เออต้องมือ
ผมไม่เชื่อ
อืม
ผมไม่เชื่อ
ผมไม่เชื่อ
ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
อืม
ผมไม่เชื่อ
ไม่คุย
ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
โอ้เป็นนักหญิงเกิน
ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อผมว่าผมไม่เชื่อ
Let's go let's go
ผมไม่เชื่อ ผมก็ไม่เชื่ออยู่ดีอ่ะ
เฮ้ยเสียงเหี้ย
น่าได้ยิน
ผมไม่
เลยอ่ะ
ไหมใน
เชื่อผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
รถไฟ
ผมไม่เชื่อ
จะไปโคราช
เอา
ผมไม่เชื่อ
ลังใต้
ต่อไป
ผมไม่เชื่อ
ถึงราชบุร
ผมไม่
สระบุรี
ี
เชื่อผมไม่เชื่อ
อุ้ย
ผมไม่เชื่อ
ทำไมทองไม่ drop เลยอ่ะ
ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อ
ไอ้แก่ไหนวะ
ผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อไอ้นี่ชี่
แอนดี้ชู
กินทิชชู่
บิสคำมาเหล่าบิสคำมาเหล่า
ทิสกามเหลา
บิสคำมาเหล่าอะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้คิมลองอ้าปากดิ
อ่า
โอ้เหม็นแน่
ไอ้สัตว์ ไอ้เด็กเหี้ย
ยายไอ้เหี้ยตกใจหมดเฮ้ยเสียงหมาหอนที่ไหนวะ
มาบ้าน
ตายอย่าทำแบบนี้ได้ไหม ฉันก็ไม่ใช่คนดีหรอกแต่ว่าฉันนั้นไม่ได้มาหลอกเธอ ก็เพราะเธอน่ารักเป็นใครใครก็จึงเข้ามาทักเธอ